สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแจ้งข่าวอีกแล้วนะคะ ธนาคารออมสินแจ้งเปลี่ยนวิธีการซื้อสลากออมสินพิเศษ ต้องลงทะเบียนจองสิทธิ์ก่อนซื้อ เริ่มจองสิทธิ์นะคะ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆของช่องเราค่ะ ธนาคารออมสินนะคะ ได้มีถามตอบออกมา เกี่ยวกับการฝากสลากออมสินพิเศษ สอง ปี แบบมีใบสลากนะคะ โดยวิธีการลงทะเบียนการจองสิทธิ์นะคะ มาดูคำถามแรกนะคะทำไมต้องเปิดรับฝากสลากออมสินพิเศษ สอง ปี แบบมีใบสลากนะคะ ธนาคารก็แจ้งว่านะคะ ได้หยุดรับฝากสลากออมสิน สอง ปีแบบมีสลากเนี่ยนะคะ ตั้งแต่กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว จนถึงปัจจุบัน ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยมจากผู้ฝากเป็นอย่างมาก จึงได้รับการร้องเรียนจากผู้ฝากจำนวนมากนะคะ ขอให้ธนาคารนะคะ เปิดรับฝากสลากออมสินพิเศษแบบมีสลากนะคะ ข้อ สอง นะคะทำไมจะต้องลงทะเบียนจองสิทธิ์ เพราะสลากออมสินนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยมทำให้ในแต่ละครั้งที่เปิดรับฝากสลากออมสินนะคะทำให้มีผู้ฝากเข้ามาใช้บริการที่สาขาเป็นจำนวนมาก จนเกิดความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ จากความหนาแน่นของผู้ฝากจำนวนมาก ด้วยความห่วงใยของทางธนาคาร ห่วงใยทั้งผู้ฝากพนักงานนะคะ จึงปรับเปลี่ยนแนวทางการรับฝากสลากออมสิน โดยวิธีการจองสิทธิ์สลากล่วงหน้านะคะ เพื่อลดความแออัด แล้วก็รักษาระยะห่างตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข และจำกัดจำนวนคนเข้าใช้บริการที่ธนาคารสาขาตามความเหมาะสมนะคะ ต่อไปนะคะ ช่องทางการลงทะเบียนการจองสิทธิ์ก็จะมีทั้งหมด สอง ช่องทางนะคะ ก็คือจะเว็บไซต์ของธนาคารออมสินคือ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ ช่องทางที่ สอง นะคะ ก็จะเป็น ไลน์ Official นะคะ ก็คือ จี เอส บี Society นะคะ ทุกคนฝากกดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาวิธีการลงทะเบียนจองสิทธิ์มาให้ดูนะคะ ข้อ สี่ นะคะ รายละเอียดการลงทะเบียนจองสิทธิ์นะคะ การลงทะเบียนจองสิทธิ์นะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะคะ สามารถจองได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย แล้วก็สามารถเลือกสาขา เลือกวันที่เราจะฝากสลากได้นะคะ ก็คือเขาให้ตั้งแต่วันที่ หก กันยาเป็นต้นไปนะคะ ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เมื่อจองสิทธิ์สำเร็จแล้วนะคะ ก็จะได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันการจองสิทธิ์ โดยธนาคารจะส่ง เอส เอ็ม เอส ให้วันละ สอง รอบเท่านั้นนะคะ ถ้าจองสิทธิ์ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาหนึ่งนาทีนะคะ ถึง สิบแปดนาฬิกา ก็จะได้รับ เอส เอ็ม เอส การยืนยันตั้งแต่เวลา ยี่สิบ นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ถ้าเกิดคุณจองสิทธิ์ตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาหนึ่งนาทีถึง หกนาฬิกาของอีกวันหนึ่งนะคะ ก็จะได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันการจองสิทธิ์ตั้งแต่ แปด นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ หรือสามารถถ่ายภาพหน้าจอแสดงผลการจองสิทธิ์สำเร็จนะคะ เพื่อเป็นหลักฐานในการติดต่อฝากสลากได้นะคะ ข้อ ห้า นะคะ หลักเกณฑ์เงื่อนไขในการลงทะเบียนจองสิทธิ์เพื่อฝากสลากออมสิน 2 ปีนะคะ หนึ่ง ก็คือต้องเป็นบุคคลธรรมดาใช้เลขบัตรประชาชน เพื่อลงทะเบียนในการจองสิทธิ์ฝากสลาก ข้อ สอง นะคะ ถ้าเป็นนิติบุคคลให้ใช้เลขทะเบียนการค้าเพื่อลงทะเบียนในการจองสิทธิ์ฝากสลากนะคะ ข้อ สาม นะคะ สามารถเลือกสาขาแล้วก็วันที่เราจะเข้าไปใช้บริการได้นะคะ แล้วก็จำนวนเงินที่เราจะฝากได้เลย ข้อ สี่ นะคะ สามารถจองสิทธิ์ฝากสลากได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาทขึ้นไปนะคะ ไม่จำกัดจำนวนวงเงินสูงสุดเลย ข้อ ห้า นะคะ กรณีต้องการจองสิทธิ์ฝากสลากมากกว่า ห้าสิบ ล้านขึ้นไปนะคะ ขอให้ผู้ฝากแจ้งความประสงค์ที่สาขาที่ต้องการใช้บริการนะคะ ข้อ หก นะคะ สามารถจองสิทธิ์ฝากสลากได้มากกว่า หนึ่ง ครั้ง ข้อ เจ็ด นะคะ สามารถลงทะเบียนจองสิทธิ์แทนผู้อื่นได้นะคะ คำถามข้อต่อไปนะคะ ลงทะเบียนจองสิทธิ์แล้วไม่ได้รับ เอส เอ็ม เอส ต้องทำยังไง สามารถนำภาพถ่ายหน้าจอนะคะ ที่เราจองสิทธิ์สำเร็จแล้วอะค่ะ เป็นหลักฐานในการฝากสลากได้เลย หรือเราสามารถตรวจสอบการจองสิทธิ์หลังจากที่เราจองสำเร็จไปแล้วนะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ ข้อ เจ็ด นะคะ หากต้องการเปลี่ยนแปลงสาขาวันที่หรือจำนวนเงินที่จอง หรือต้องการยกเลิกการจองสิทธิ์ทำได้หรือไม่ คำตอบคือสามารถทำได้นะคะ เพียงแค่เราเข้าไปตรวจสอบการจองสิทธิ์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ โดยเลือกปุ่มยกเลิกข้อมูลการจองสิทธิ์ได้เลยนะคะ ก็จะสามารถจองสิทธิ์ใหม่ได้ เพื่อเลือกวัน สาขา แล้วก็จำนวนเงินที่จะจองได้นะคะ ข้อ แปด นะคะ บุคคลธรรมดาและนิติบุคคลมีขั้นตอนการฝากสลากออมสินอย่างไรบ้าง ทั้งผู้ฝากบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลนะคะ ก็คือสามารถนำ เอส เอ็ม เอส ที่ได้รับจากการลงทะเบียนนะคะ หรือภาพถ่ายหน้าจอการลงทะเบียนจองสิทธิ์สำเร็จนะคะ มาแสดงที่สาขาเพื่อฝากสลาก ข้อ เก้า นะคะ คนที่จองสิทธิ์สามารถให้บุคคลอื่นไปฝากสลากแทนได้หรือไม่ คำตอบคือ ผู้จองสิทธิ์สามารถมอบให้คนอื่นไปฝากสลากแทนได้นะคะ กรณีที่มีทะเบียนสลากแล้ว แล้วก็ได้ทำการผูกบัญชีคู่โอนไว้แล้วนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้มีสลากจะต้องไปเปิดทะเบียนสลากก่อนนะคะ ข้อที่ สิบ นะคะ ผู้ฝากสามารถโอนสิทธิ์ให้ผู้อื่นได้หรือไม่ คำตอบคือไม่สามารถโอนสิทธิ์ให้ผู้อื่นได้นะคะ เพราะสิทธิ์ในการฝากสลากนะคะ ผู้ฝากจะต้องเป็นบุคคลที่มีชื่อนามสกุล ตรงกับที่ลงทะเบียนสำเร็จแล้วเท่านั้นนะคะ ข้อ สิบเอ็ด นะคะ ช่องทางในการให้บริการสำหรับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เบอร์ ศูนย์สอง สองเก้าเก้า แปดพัน นะคะ ก็จะมีเลขต่อนะ แล้วก็ call center หนึ่ง สามตัวแล้วก็ ห้า ค่ะ หากใครมีข้อสงสัยนะคะ หรือติดขัดขั้นตอนไหนสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ เราจะได้ไปหาคำตอบมาให้นะคะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เราจะได้เอาวิธีการจองสิทธิ์สลากนะคะ มาบอกให้ทุกคนทราบนะคะ